นี่เสร็จแล้วค่ะนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทิพย์มีอะไรบ้าง นี่ทุกคนไปตลาดมานะคะ วันนี้เราจะทำเมนู อะไรนะ สามชั้นคั่วพริกเกลือ ไปลงมือทำกันเลยจ้ะทุกคน ปั่นพริกนะจ๊ะ เย่ พอแล้ว กระเทียม จะใส่กระเทียมไปสักสองหัวนะ คน จะใส่กระเทียมไปปั่นด้วยนะครับ อืมแต่ว่าอันดับแรกก็ต้อง มาแกะกระเทียมก่อนนะคะ มา อ่า ก็เหมือนเดิมนะคะ อาจจะโอเคแล้วครับ นี่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะไป ย่างหมูกันครับ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้หมู มาค่ะทุกคน ต่อไปเราจะย่าง นี่ ปลักก่อนนะคะ เราจะ ย่างหมูกัน โดยจะใช้ไฟกลางนะคะทุกคน เราจะไม่ใส่น้ำมันนะ เราจะเอาหมูลงไปเลย ที่จะใช้อุณหภูมิแค่ แค่นี้ หมดไหม กระทะน้อยๆ เบียดเบียดกันอยู่แล้วกันนะ ก็ไม่ค่อยจะหมดสักเท่าไหร่นะทุกคน แต่เดี๋ยวมันก็จะเล็กลงนะคะ ก็ไฟมันแรงไปนะ ทิพย์ก็จะปรับไฟมันลดลงนิดนึง มันต้องใช้ไฟกลางๆนะทุกคน นี่นะครับ กำลังใจ คุณนำโชค โอ้ เป็นยัง เบาๆ เบาๆ ลูก เบาๆ ก็จะย่างไป ให้หมูมัน สุกประมาณหนึ่งนะคะทุกคนแล้วค่อยจะ อันนี้ ย่างไปเลยครับ จนกว่าอุ้ยทุกคนน้ำมันออกมาเยอะมากเลยอ่ะ ก็จะ เอา ออก ย่างไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูมันสุก ประมาณ อุ้ย <laughs> กระเด็น <laughs> กระเด็นกระดอนกระแดนนะคะ เหมือนทิปทำ challenge ตัวเองยังไงไม่รู้นะทุกคนแบบว่า ทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวเกือบทุกวันเลย จริงๆตั้งใจจะทำกับข้าวกินเองนะ เพราะว่าที่ทำงานที่มันไม่ได้มี canteen นะทุกคน เช้าๆอ่ะทิพย์ก็เลยห่อข้าวไปกินนะคะ เพราะว่าไปซื้อก็ มันร้านเดิมๆอะเนาะ บางทีเราก็เบื่อนะคะ เราก็เบื่อ ข้าว <laughs> เราเองนี่แหละ ก็มีขายแหละ มีร้านขายอะค่ะ แต่ว่า บางทีเราก็แบบ อยากเปลี่ยนเมนูบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยาก ทานเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โหน้ำมันออกมาเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห ไฟแรงไปหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลอง อุ้ย มันไม่ร้อยหกสิบหรอ งงจัง อุ้ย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 ยา โหน้ำมันอย่างเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวคิดว่าทิพย์จะเอาเอาน้ำมันมันออกก่อน มันเยอะเกินไปจริงนะเนี่ย มันอันนี้ไปเดี๋ยวทิพย์จะหั่นก่อน จะหั่นดีกว่า หั่นให้เป็นชิ้นๆก่อน กำลังดีพอคำเลย เป็นกับข้าวก็ได้ค่ะกับแกล้มก็ได้นะทุกคน โอ้ยทุกคนดู อุ้ยน้ำมันมันเยอะมากเดี๋ยวทิพย์จะ ขอเอาน้ำมันมันออกก่อนนะทุกคน เอาถ้วยมาใส่น้ำมัน อืม จะคั่วอีกนิดหน่อยค่ะ จะรีดน้ำมันออกก่อนนะคะ ใส่เบิงตู้หัน ฉีกน้ำมัน จะคั่วให้มัน สุกกว่านี้หน่อยนะคะ หมูมันได้ที่ก่อน นี่ก็ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ รวมทั้งตัดด้วย หั่นด้วยอะไรด้วย หมูจะเริ่ม หมูเริ่มจะเริ่มสุกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวทิพย์ได้เราต้องเอาน้ำมันออกอีกรอบนึง แล้วก็ค่อย ผัดนะคะ มันจะได้แบบ ไม่แฉะ ไม่แฉะ ไม่เฉอะ ไม่เฉอะนะคะ เครื่องปรุงทิพย์ก็มีแค่ เกลือ น้ำตาล พริกไทยนะคะ แล้วก็จะมี พริกกระเทียม หอมซอย แค่นั้นเลย ง่ายๆ เมนูง่ายๆ ทำกินเองได้ที่บ้าน <laughs> ข้าวทิพย์ เอ้ย ข้าวทิพย์ยังไม่สุก ลูกทิพย์ก็เฝ้าเฝ้าเหลือเกิน ใช้ไฟกลางนะ ไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ จักอันใดดอกคือไฟกลางไปก็ได้ พัดไปพี่น้อง อันนี้เป็นรอบที่สองของการทำ สามชั้นนะ แต่สามชั้นรอบนี้แบบ มันมันเยอะไปหน่อย อาจจะต้องสั่ง พอรอบนี้จะผัดจริงละ เอาไอ้นี่ออกก่อน น้ำมันออกก่อนนะคะ น้ำมัน เหลือไว้นิดนึง เราจะผัดแล้วนะคะ รู้สึกว่าหมูมันเริ่มสุก ทิพย์ก็จะใส่กระเทียมลงไป อุ๊ยกระเทียมทิพย์เยอะไปปะเนี่ย เยอะไปก็ใส่แค่นี้พอ แต่คิดว่าไม่เยอะหรอก ใส่ประมาณนี้แหละ ฉ่ำๆ โจ๊ะๆไปเลยครับ <laughs> ใส่ไปเลยเบิดนี่ล่ะ จงไว้เห็นยัง ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ทีนี้เราจะใช้ไฟแรงแล้วนะทุกคน เกี่ยวใส่ไฟกลางนะจ๊ะ เราเพิ่มไฟ เพิ่มไฟนะจ๊ะ ก็จะให้ขั้นตอนผัดเราจะใช้ไฟแรงขึ้นนะทุกคน เป็นยังไงบะบุ กรอบดีหรือยังเรายังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่หอมแล้วทุกคน หอมแล้วจ้า หอมแล้ว มา คลุกไปโลด อุ้ยหอมมากเลย หอมแถวแบบเนี้ย เป็นผู้จบผู้ดีผู้งามแถวแบบเนี้ย หอมแล้วครับ หอมแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ พริกที่เราเตรียมไว้แล้วใส่ไปเลยทุกคน อันนี้ความเผ็ดตามชอบเลยนะครับ บางคนก็ไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยๆนะจ๊ะ ทิพย์ก็ชอบแบบรสจัดนะทุกคน อืม ว้าย บักพริก พริกหก บักพริกหก อืม กลิ่นมาแล้วทุกคน อ่า ต่อไปเราจะปรุงรสนะทุกคน เกียร์ เกียร์ก่อนใส่ เกลือ พริกไทย วาย อือ ใส่เกลือก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนเดี๋ยวเค็ม เกลือน้ำตาลน้ำตาลผัดก็ได้เด้อ ใส่เกลือน้ำตาล ก็ ก็จะใส่ผงนัว อย่างขาดผงนัวบ่ได้ คนทิพย์ยังขาดถุงใส่น้ำตาลอยู่เด้อค่ะ ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ พริกไทยอุ้ยฉันลืมอะไรรู้ไหมคะ นี่ค่ะ ขาดอะไรอีกอย่างหนึ่ง คือเปิดอย่างไรบ้าง พริกไทยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามส่วนหมดระบอกพริกไทยก่อน เดี๋ยวที่จะชิมแล้วก็ ใส่ หอมซอยเป็นลำดับสุดท้ายนะทุกคน อุ้ยได้แล้วว่ะอุ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะ โอ้ยทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวจะชิมก่อนนะ ชิมก่อน โอ้ยร้อนร้อน อืม นัวแล้วอ่ะก่อน อุ้ย ไม่หกว่ะ ลำดับสุดท้ายเสร็จเลยจ้า ไปเลยทุกคนดูน่ากินมากเลย หอมมันเนี่ย กระเทียมชิ้นเยอะมากเลย อื โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ ไปกินกันเลยค่ะทุกคน ไป